สวัสดีครับ FC และก็ชาวเพื่อนช่างนะครับ วันนี้มาปลดล็อก FRP หรือ Gmail ของ TCL ให้ดูนะครับ สำหรับตอนนี้ก็เชื่อมต่อ Wi-Fi เข้าไปก่อนนะครับไปถึงหน้า Google ไปถึงหน้ารหัสเดิมที่ถูกกดไว้ Data Factory Reset ไปแล้ว แต่ก็สุดท้ายก็ยังมาติดเมลอยู่เหมือนเดิมนะครับ วิธีการของเครื่องพวกนี้จะง่ายนะครับง่ายกว่าทุกยี่ห้อเลย วันนี้ก็มาทำให้ดูสำหรับหลายๆท่านอาจจะไม่เข้าใจคิดว่ายาก เพราะเคยถามผมว่าพวกเครื่องพวกนี้ปลดเมลยังไงมาเริ่มกันตรงนี้ครับ กดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง พร้อมกัน ให้เข้าโหมดคนพิการ เสร็จแล้ววาดตัว L กลับ แตะตรงนี้ครับ double แตะไป2ครั้งแล้วสั่ง Google Assistant ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็สั่งอีกทีหนึ่งครับ Open Setting ขึ้นมาแล้ว คราวนี้ขึ้นมาอย่างนี้มันไม่เข้าระบบตั้งค่านะครับเราสั่ง Open Setting ไปแล้วไม่เข้าระบบตั้งค่าต้องเอาใหม่นะครับต้องย้อนกลับมา ใช้โหมดคนพิการอีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้าเรากดเข้าไปในหน้า Google เราจะเข้าไป ตรงเว็บไซต์เราก็ไปไม่ได้นะครับผมทำให้ดูก่อน ถ้าเราเข้ามาหน้านี้แล้วเราไปที่เว็บไซต์เราจะไปเหมือนที่ว่าเข้าไปตัวตั้งค่าเลยไม่ได้นะครับเครื่องพวกนี้ นี่คือปัญหาของมันทดลองให้ดู FRP bypass ก็กดเข้าไป ก็มาเลือกสักเว็บไซต์หนึ่ง นะเข้ามาพอเรากดไปที่ตัวตั้งค่าตัวนี้ครับไม่เข้าเห็นไหมครับ คือระบบจะไม่เหมือนกับ ยี่ห้ออื่นเราต้องเริ่มตรงนี้ใหม่ แล้วพูดใหม่ครับแตะ2ครั้ง Google Assistant Open Setting นะครับขึ้นมาแล้วเป็นตั้งค่าแล้วออกจากโหมดคนพิการครับกดไปที่เพิ่มเสียงลดเสียง ออกจากโหมดคนพิการ แล้วไปที่ตัวตั้งค่าข้างบนเอาใหม่ นะครับ คราวนี้ที่เราจะทำงานก็คือเข้าไปที่แอปนะครับ ไอตัวนี้เข้ามาที่แอปตัวนี้ผมจะ เลือกเข้าไป
ซื้อยาหม่องมาใช้
เลือกเข้ามาแล้วจะมีตัวตั้งค่านี้ครับตัวตั้งค่านี้ต้องปิดการตั้งค่าครับปิดไว้หมดปิดเป็นเทาๆอย่างนี้นะครับ
โอ้ยอยู่จัง
โอเคเสร็จแล้วไปที่ บริการ Google Play นะครับตัวนี้ก็ปิดการทำงานเข้าไป ไม่ต้องสนใจปิดการทำงานไปเลย เพื่อไม่ให้ระบบการทำงานของ Google ทำงานนะครับ แล้วเราก็จะ ทำ ผ่านไปได้ ปิดก่อน ตอนนี้ผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษอยู่พอปิดมันจะเป็นสีเทานะครับไม่เป็นสีฟ้า ตัวนี้เป็น Android 11 นะครับ โอเค ปิดไปแล้ว คราวนี้ย้อนกลับมาที่แอปเหมือนเดิม แล้วเราก็ไปที่ตัว Google นะครับ Google ปิดไปเลยครับพอปิด Google ปุ๊บ ปิดไม่ต้องให้ทำงานเห็นไหมเด้งมาที่หน้านี้ ถัดไปเลยครับคราวนี้ ข้ามไปเห็นไหมจบงานครับเข้ามาหน้าปกติ แล้วคราวนี้เราก็จะสามารถรีเซ็ตเครื่องส่งงานลูกค้าได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ หลังจากรีเซ็ตไปแล้วก็ไม่มีการติด Gmail อยู่แล้วครับ แต่มันจะให้เชื่อมต่อ Wi-Fi เข้าระบบใหม่อีกครั้งหนึ่งแค่นั้นนะครับ ก็เอามาฝากกันสำหรับ FC และชาวเพื่อนช่าง เครื่องพวกนี้จะง่ายๆนะครับสำหรับผม ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ